นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Spare ของ Prince Harry นี่คือหนังสือชีวประวัติของเจ้าชายผู้หนึ่ง ที่แน่นอนนะตอนนี้เขาสละฐานันดรเรียบร้อยแล้วแต่ยังไงแล้วการที่เราได้ยินเรื่องราวของคนคนหนึ่งเราอาจจะไปยึดติดกับคำพูดที่ว่าเขาอาจจะมีความสุขเท่าที่เขาเกิดมาแต่ผมกลับมองว่าการที่เราเกิดมาเป็นคนคนหนึ่งเรายังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนหรอกว่าเรามีความสุขจริงหรือเปล่าจนกระทั่งเราได้ใช้มันจนกระทั่งเราได้ลองเรียนรู้ว่าชีวิตของคนคนหนึ่งอาจจะมีความสุขก็ได้และจะมีความทุกข์ก็ดีและเราจะอยู่กับมันอย่างไรเราจะอยู่กับมันด้วยท่าทีของการมีสติรู้ตัวหรือการที่เราหลงระเริงไปกับมันผมมีความคิดว่าหนังสือเล่มนี้สามารถเบิกเนตรให้กับผู้คนมากมายที่กำลังใช้ชีวิตเดินดินอยู่ปกติแล้วแอบคิดไปว่าถ้าวันหนึ่งฉันเป็นคนที่สูงศักดิ์หรือคนที่มีฐานอำนาจมากมายฉันจะมีความสุขมากกว่านี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีมุมของตัวเองอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลยว่าต่อให้เราเป็นศักดิ์สูงถึงกษัตริย์หรือจะต่ำเตี้ยเหมือนทาสแต่ถ้าเรามีใจที่ปกติแต่ถ้าเรามีศีลเราสามารถที่จะมีความสุขได้เหมือนกันและอย่างกระแสแรกหรือโสดาบันสำคัญกว่าการเป็นกษัตริย์มากมายนี่เป็นเหตุผลว่าเราจำเป็นจะต้องฝึกฝนตนเองสร้างบารมีอย่างยิ่งยวดเพื่อให้เราบรรลุโสดาบันบรรลุสิ่งที่เราควรที่จะบรรลุต่อไปกระแสแรกของชีวิตนั่นก็คือการเข้าใจความจริงว่าไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับเราจะทำตัวอย่างไรต่อไปผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเจ้าชายแฮร์รี่คือคนที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองและสังคมด้วยตัวของเขาเองสิ่งที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้มาอยู่เนืองๆเลยนั่นก็คือหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกว่าเขาเองไม่ค่อยได้ชื่นชอบในสิ่งที่เขาเป็นและอย่างสิ่งที่เขาพยายามเรียนรู้ตลอดในชีวิตก็คือพยายามทำยังไงให้สังคมนั้นดีขึ้นในทางการที่เขาเป็นลูกชายของเจ้าหญิงแห่งอังกฤษเราจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากมายเราจะมีกฎระเบียบมากมายนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ดีนั่นคือสิ่งที่คนชาวอังกฤษนั้นเป็นกันแต่ไงนั้นก็ตามสิ่งที่เจ้าชายนั้นได้เรียนรู้นั่นก็คือเขาได้เรียนรู้ว่าชีวิตนั้นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่เขาคิดเสมอไปความสุขความทุกข์ไม่ได้แปรผันตรงกันกับสิ่งที่เขาได้เกิดมาอย่างเดียวหรือเขาอาจจะมองว่าโลกใบนี้อาจจะสามารถให้ความสุขหรือว่าให้โอกาสเขาได้มากกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมคิดว่าชีวิตของคนคนหนึ่งได้เรียนรู้ว่า เราอาจจะเกิดมาเป็นเพียงแค่สิ่งสิ่งหนึ่งแต่เราอาจจะมีความสุขได้มากกว่านั้นถ้าเกิดสมมติเราไม่ใช่สิ่งสิ่งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมคิดว่าการที่เราจะเป็นใครก็ตามไม่สำคัญเท่ากับเรารู้จักตัวเองหรือเปล่าว่าเราต้องการเป็นอะไรหรือต้องการเป็นใครเมื่อชายได้รู้ตัวเองว่าเขารู้ตัวว่าเขาต้องการเป็นอะไรนั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการให้เขาสละฐานันดรก็จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนี่เป็นโอกาสที่เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันอีกแง่มุมหนึ่งแต่ไงแล้วก็ตามทุกคนมีโอกาสที่ไม่เหมือนกันเราจงรับรู้โอกาสนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปเราจึงเห็นว่าผู้คนมักจะบอกตัวเองว่าเขาสำคัญแต่มีบางคนที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้สำคัญผู้คนมากมายชอบบอกตัวเองว่าตัวเองสำคัญแต่ยังไงแล้วเจ้าชายแฮร์รี่ในสิ่งที่ผมเห็นประจำนั่นก็คือเขาจะบอกเขาไม่ได้สำคัญอะไรแถมความสามารถเขาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายในสิ่งหนึ่งที่เขาเรียนรู้ก็คือการเข้าสังคมแล้วก็การที่อยากอยู่ร่วมกับสังคมยังไงให้มีความสุขที่สุดเพราะเขาเชื่อว่าจริงๆแล้วการที่เขาเกิดมานี้เขาไม่ต้องทำอะไรก็ได้เขามีทรัพย์สินหรือว่าสมบัติมากมายที่รอเขาอยู่แต่ไงแล้วก็ตามสิ่งที่เขาเรียนรู้ว่าโลกใบนี้ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเขารู้ว่าความขรุขระหรือความแปรผันต่างๆทำให้เขาได้เป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นการที่เขาลงมือกระทำด้วยตัวของเขาเองการที่เขามุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งที่เขาต้องการที่จะเป็นนั่นแหละสำคัญสำหรับเขามากที่สุดและถึงแม้การที่เราจะเรียนรู้เรื่องคนคนหนึ่งอย่างเช่นผมไปอ่านหนังสือของเจ้าชายแฮร์รี่มันก็ไม่ได้แปลผมจะรู้จักเขาอย่างแท้จริงสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนก็คือเราจงเรียนรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นทุกคนมีหน้าที่ที่จะรู้จักตัวเองเจ้าชายคนธรรมดาหรือใครก็ตามแต่ที่ได้เรียนรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นคุณจะเป็นลำดับชั้นไหนไม่สำคัญเท่ากับคุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้คุณสามารถกำหนดอนาคตของตัวคุณเองได้แล้วคุณก็สามารถที่จะกำหนดชีวิตต่อไปหลังจากนี้ถ้าคุณเชื่อมั่นมันจริงๆเพราะความสำคัญของบุคคลไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดแต่เป็นการกระทำของเขาเองซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตการเปลี่ยนแปลงในการเลือกชีวิตคู่ของตัวเองแน่นอนว่าการที่เราจะเลือกชีวิตคู่ของตัวเองนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้กระทั่งการที่เราจะตัดสินใจแต่งงานคบหาแม้กระทั่งคนธรรมดาทั่วไปก็ยังมีปัญหาเลยนี่เป็นถึงลูกชายแห่งเจ้าหญิงแห่งอังกฤษเราจะสามารถมีชีวิตดั่งที่เราต้องการได้จริงๆหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่เป็นคำถามของเจ้าชายแฮร์รี่มาตลอดซึ่งผมก็คิดว่าการที่เขาตัดสินใจแต่งงานกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ธรรมดาจริงๆหรอกเขาต้องมีวาสนาต้องกันหรือว่าดวงในสิ่งที่เขาต้องอยู่ร่วมกันแต่ไงแล้วก็ตามสิ่งที่สังคมสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าบางคนอาจจะไม่สนับสนุนบางคนอาจจะสนับสนุนผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องของความคิดเห็นแต่ถ้าเรามองไปอย่างข้างในจริงๆเราจะรู้ว่าคนคนหนึ่งตัดสินใจทำบางสิ่งเพราะบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนความชัดเจนของความรู้สึกนี้แหละสำคัญมากที่สุดเลยมันคือชีวิตที่เราต้องการว่าเฮ้ยฉันไม่เคยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาก่อนเลยฉันต้องการสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้น ฉันต้องการไปทางนี้และฉันตั้งใจว่าทางนี้นี่แหละคือทางที่ฉันต้องการสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญต่อโลกใบนี้เพราะมันคือการที่เราชัดเจนกับตัวเองว่าฉันตัดสินใจเลือกเดินทางนี้และฉันจะรับผลในสิ่งที่ฉันเลือกเดินทางนี้ด้วยตัวของฉันเองมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเริ่มเป็นผู้ใหญ่เราเริ่มเข้าใจว่าโลกใบนี้ไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่เราคิดเสมอไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่ทุกคนคิดเสมอไปเหมือนกันตัวเราเองนี้อาจจะไม่ได้เป็นในกรอบในสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ยังไงแล้วก็ตามผมเชื่อว่าโลกใบนี้พยายามหักเหแสงหักเหเส้นทางเพื่อจะมาบรรจบกันในบางจุดบางตอนอย่างแน่นอน แล้วการเกิดมาที่มีตำแหน่งติดตัวมาตั้งแต่เกิดย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ากฎระเบียบรวมถึงมาตรวัดที่อาจจะใช้ไม่ได้ในยุคสมัยใหม่ผมว่ากฎระเบียบนี้ในสิ่งที่เจ้าชายแฮร์รี่พยายามสื่อนั่นก็คือเขาเป็นลูกชายของเจ้าหญิงเขาไม่สามารถที่ขยับอะไรได้มากมายแน่นอนเขาอึดอัดเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขมากเท่าที่ควรทุกอย่างนี่มันเป็นระบบระเบียบไปหมดเลยเขาต้องการอิสระมากกว่านี้เขาต้องการพื้นที่เพิ่มแน่นอนต่างคนต่างมุมมองคนนอกก็ต่างอิจฉาเจ้าชายกันหมดเลยแต่ตัวของเขาเองเขากลับมีความรู้สึกว่าสิ่งเขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เขาก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เท่านั้นเองเด็กแต่ละคนไม่รู้หรอกว่าโลกใบนี้หน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ลองชิมรสชาติอาหารจานหนึ่งหรือได้ลองเดินทางไปยังที่ที่หนึ่งเราจึงค้นพบว่านี่แหละคือชีวิตชีวิตนั้นมีรสชาติและก็มีการปรากฏเห็นที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล บางคนมองสิ่งนี้และชื่นชอบบางคนมองสิ่งนั้นแล้วไม่ชื่นชอบแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเพราะว่าปัจเจกชนนั้นไม่เหมือนกันเราสะสมมาต่างกันเราก็จึงมีมุมมองมีทัศนคติรวมไปถึงอุปนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันจึงเป็นเหตุผลว่าแต่ละคนไม่ได้ชื่นชอบแบบเดียวกันตัวของเขาเองที่เขาเกิดมาในณตรงนั้นเขาไม่ได้ชื่นชอบมันผู้คนอาจจะอยากให้เขาเป็นแบบนั้นต่อไปแต่เขาปฏิเสธที่จะเป็นแบบนั้นนั่นแหละจึงเป็นการเลือกหนทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นของชีวิตและชีวิตทุกๆคนก็จะมาบอกกับตัวเองว่าให้เราพอใจกับสิ่งที่เรามีแล้วถ้าเกิดสมมติเรามีทรัพยากรเพียงพอให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองจงเริ่มต้นทำมาซะถ้าเราปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงจริงๆสุดท้ายนี้ปัญหาของตัวสำรองก็คือเราอาจจะเป็นได้แค่ตัวสำรองแต่ยังไงแล้วถ้าเรามีการสำรองชีวิตที่ดีชีวิตก็อาจจะรุดหน้าไปได้ไกลเหมือนกัน ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้มีชื่อหนังสือที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน Spare นี้อาจจะหมายความว่าเขาอาจจะเป็นตัวสำรองจากตำแหน่งของตำแหน่งหนึ่งในสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมาแน่นอนเจ้าชายอาจจะต้องสืบสกุลหรือจะต้องรับตำแหน่งเจ้าชายแห่งอังกฤษต่อไป ซึ่งแน่นอนเจ้าชายแฮร์รี่อาจจะไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นและเขารู้ตัวเองว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นตรงนี้เขาก็สละฐานันดรซะดีกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองยังไงแล้วก็ตามการอ่านหนังสือเล่มนี้เพื่อให้เราเข้าใจคนคนหนึ่งมากขึ้นเข้าใจคนคนหนึ่งที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นแบบเขาและเราไม่เคยมีเพื่อนแบบเขาแล้วเราจะอยู่กับเขาอย่างไรอยู่กับเขาบนโลกใบนี้อย่างเปิดรับแล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเราจะสามารถที่จะมีความสุขกันได้ทุกคนจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจอย่างเดียวถึงมีความสุขณวันนี้ล่ะเราคือใครเราคือคนธรรมดาที่หาความสุขด้วยการหาเงินหาทองด้วยการหาความสงบและก็การเรียนรู้ว่าการบรรลุโสดาบันสำคัญกว่าการมีอำนาจศักย์ใหญ่มากมายจงเรียนรู้ว่าชีวิตทุกๆวันนี้ไม่ได้มีความสำคัญถ้าเกิดสมมติเราไม่สร้างคุณค่าของชีวิตให้เกิดกับชีวิตของตัวเราเองและจงตระหนักรู้ว่าวันนี้คือวันเริ่มต้นที่จะมีชีวิตใหม่และผมก็หวังให้ทุกๆคนอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งเพื่อให้เรียนรู้ว่าเราคือใครจริงๆเพื่อที่เราจะสามารถใช้ทรัพยากรนี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดได้จริงและมันอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ